เปิดวิธีรับเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด 6,000 บาท จ่ายจริงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ วงเงินประมาณ 30,000 ล้านบาท สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารสาระน่ารู้ เกี่ยวกับการขอคืนเงินประกันไฟฟ้า มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ พร้อมกับเป็นกำลังใจในการทำคลิปข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะครับ เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงเรื่องการแจกเงินคนละ 2,000 บาทนั้น ว่าจะยังไม่มีการจ่าย เบื้องต้นจะมีมาตรการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าให้กับประชาชนแทนครับ ซึ่งรายละเอียดการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้านั้นต้องทำอย่างไร ใครจะได้เงิน แล้วจะได้เงินอย่างไร มีรายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับทำความเข้าใจก่อนไปเอาเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้า แหล่งข่าวจากการไฟฟ้านครหลวง หรือกฟน.ได้ออกมาเปิดเผยว่าสำหรับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าที่จะคืนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่เป็นบ้านที่อยู่อาศัย และกิจการขนาดเล็กนั้น หลายท่านที่เคยยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้า ก็จะรู้จักกันในชื่อของค่าธรรมเนียมเงินประกันการใช้ไฟฟ้าครับโดยที่มาที่ไปของเงินประกันการใช้ไฟฟ้านั้น แหล่งข่าวจากกฟน.อธิบายไว้ให้เข้าใจง่ายๆว่า ครั้งแรกที่คุณยื่นขอใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้าจะเรียกเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ซึ่งคุณจะได้เงินคืนก็ต่อเมื่อคุณเดินทางไปทำเรื่องยกเลิกการใช้ไฟฟ้าครับ ส่วนเหตุผลที่ต้องเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า เนื่องจากว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการเรียกเก็บเงินล่วงหน้านั่นเองครับเพื่อเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้า โดยแหล่งข่าวจากกฟน.ยกตัวอย่างความจำเป็นที่ต้องมีการเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้าให้เห็นภาพว่า เช่น บ้านของนายกไม่ยอมจ่ายค่าไฟฟ้า ทางกฟน.ก็จะยึดเงินประกันการใช้ไฟฟ้าของนายกที่เคยจ่ายไว้เข้ารัฐนั่นเองครับ ทั้งนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยจะได้รับดอกเบี้ยออมทรัพย์ทุก 5 ปี โดยคิดในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทยด้วยครับ โดยอัตราค่าธรรมเนียมเงินประกันคืนเมื่อยกเลิกการใช้ไฟฟ้ามีรายละเอียดเบื้องต้นดังต่อไปนี้ครับ มิเตอร์ขนาด 5 วงเล็บ 15 เงินประกันการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ 300 บาท เป็นประเภทบ้านพักขนาดเล็กที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มากครับมิเตอร์ขนาด 15 วงเล็บ 45 เงินประกันการใช้ไฟฟ้ามีจำนวน 2,000 บาท เป็นขนาดมิเตอร์ที่ครัวเรือนส่วนใหญ่ใช้กันครับ และมิเตอร์ขนาด 15 วงเล็บ 45 เฟส 3 เงินประกันการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ 6,000 บาท ซึ่งเป็นประเภทที่ประชาชนไม่นิยมใช้ จะมีประชาชนส่วนน้อยที่ได้รับอัตราเงินจำนวนนี้ครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละรายที่วางเงินประกันการใช้ไฟฟ้าไว้กับการไฟฟ้าครับ ซึ่งมีตั้งแต่ 300 บาท 2,000 บาท 4,000 บาท และ 6,000 บาท นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานกล่าวครับ ส่วนรายละเอียดการรับเงินคืนนั้น นายวัชระ กรรณิกา โฆษกกระทรวงพลังงาน เปิดเผยว่าผู้ที่จะได้รับเงินค่าประกันไฟฟ้าคืนมีจำนวนรวมทั้งสิ้น 21.5 ล้านรายครับ คิดเป็นวงเงินประมาณ 30,000 ล้านบาทเลยครับ ซึ่งจะเริ่มทยอยคืนได้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคม 63 นี้ โดยนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้ระบุผ่านเฟซบุ๊กว่า ประชาชนสามารถดำเนินการขอคืนเงินกับหน่วยงานที่ท่านยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้า ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าท่านขอใช้ไฟฟ้าจากกฟน.หรือกฟภ.ซึ่งกฟน.คือการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งให้บริการพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการครับ ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือกฟผ.ให้บริการแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าในทุกจังหวัดของประเทศไทย ยกเว้น 3 จังหวัดข้างต้นครับ สำหรับเงินประกันของผู้ใช้ไฟฟ้าแต่ละครัวเรือนนั้นจะมีจำนวนไม่เท่ากันครับ โดยขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์ และมิใช่ว่าทุกคนในบ้านจะได้เงิน แต่ผู้ที่จะได้เงินจะเป็นผู้ที่ขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นครับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่น บ้านของนายกใช้มิเตอร์ไฟฟ้าขนาด 15 วงเล็บ 45 นายกจะได้รับเงินคืนทั้งสิ้น 2,000 บาทครับ นอกจากนี้โฆษกกระทรวงพลังงานยังตอบคำถามที่ว่าถ้าเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าเสียชีวิตแล้ว ลูกหลานจะได้รับเงินคืนหรือไม่ ซึ่งก็ได้รับคำตอบสั้นๆว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ อย่างไรก็ดี หากมีข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการการคืนเงินมิเตอร์ไฟฟ้าให้กับประชาชน จะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพิ่มเติมโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ